ในบทนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของสมการบัญชีนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในเรื่องของสมการบัญชีเนี่ยเราย้อนมาดูโครงสร้างทางธุรกิจที่เราพูดถึงในบทก่อนหน้านี้นะครับ ว่า มีกิจการค้า มีการลงทุน มีการจัดหาเงิน การดำเนินการนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เราก็จะ พูดถึงคำศัพท์ตัวหนึ่งนะครับ ว่าในการลงทุนตัวนี้เนี่ยคำศัพท์ที่เราใช้ในทางด้านบัญชีเนี่ยเราเรียกว่าเป็นสินทรัพย์นะครับ จากสินทรัพย์ตรงนี้เนี่ยในการจัดหาเงินตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเป็นหนี้สินและส่วนของเจ้าของ เพราะว่าการจัดหาเงินที่เราพูดถึงว่า เราจะหาโดยการกู้เงินมาหรือจะเป็นเงินที่เราลงทุนเองนะครับ ถ้ากู้เงินมาก็คือเป็นหนี้สิน แล้วก็เงินที่เราลงทุนเองก็คือส่วนของเจ้าของนะครับ แล้วก็การดำเนินการก็คือในการดำเนินธุรกิจตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องของกำไรสะสมนะครับ ซึ่งตัวสินทรัพย์เองเนี่ยนะครับที่เราเคยบอกว่าการลงทุนจะมีระยะสั้นระยะยาวนะครับเราก็จะมีบอกว่าเป็นสินทรัพย์แบบหมุนเวียน แล้วก็สินทรัพย์แบบไม่หมุนเวียนนะครับ ระยะสั้นก็คือหมุนเวียน ระยะยาวก็คือไม่หมุนเวียนนะครับ สั้นยาวตัวนี้เนี่ยเขาจะ คิดกันประมาณ 1 ปี ถ้าน้อยกว่า 1 ปีก็คือระยะสั้น ถ้ามากกว่า 1 ปีก็เป็นระยะยาวนะครับ ส่วนของหนี้สินก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นเรามีการจัดหาเงินแบบกู้ระยะสั้นระยะยาวนะก็แบ่งออกเป็น ในส่วนของหนี้สินที่หมุนเวียนก็คือเงินกู้ระยะสั้นนั่นเองนะครับ หรือจะเป็นหนี้สินที่ไม่หมุนเวียนก็คือเงินกู้ระยะยาวนะครับ ส่วนเงินลงทุนก็จะอยู่ในรูปของหุ้นสามัญนะฮะ ทีนี้ในส่วนของกำไรขาดทุนเองนะฮะเราจะมาพูดถึงรายได้ค่าใช้จ่ายนะครับเพราะจริงๆแล้วกำไรสะสมตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปดูไปเรื่อยๆนะตอนท้ายๆเนี่ยว่ากำไรสะสมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจาก กำไรที่เรายกกำไรหรือขาดทุนที่เรายกมาตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับ แล้วก็มีปีนี้มีรายได้เท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หักกลบลบกันแล้วเนี่ยกำไรหรือขาดทุนหรือเปล่า เฉพาะปีนี้นะครับ ถ้ากำไรก็ไปบวกเพิ่ม นะจากที่เรายกยอดมาในตอนต้นงวดตัวนี้ก็จะเป็นกำไรสะสมที่จะยกไปในงวดต่อไปนะครับ ถ้าขาดทุนก็ไปลบออกไปนะฮะ จริงๆแล้วมันก็จะมี ส่วนปลีกย่อยอื่นนะครับ แต่เราจะมาสนใจเฉพาะในส่วนของรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ ทีนี้จาก โครงสร้างที่อยู่ทางซ้ายมือเนี่ยแล้วก็ นำไปสู่คำศัพท์ที่เราจะต้องเจอนะครับ ในทางขวามือตรงนี้เนี่ยผมก็จะเข้าในเรื่องของสมการบัญชีนะฮะ สมการบัญชีเขาจะบอกว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนะครับ ว่าไอ้หนี้ที่เราได้มาเนี่ยนะฮะกู้มาหรือจะเป็นเงินของเราเองเอามาเนี่ยก็จะมาลงเป็นสินทรัพย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมการง่ายๆนะครับ ทีนี้ในส่วนของเจ้าของนะฮะที่เราพูดถึงบอกว่าก็จะแบ่งออกเป็นทุนก็ได้นะเป็นกำไรสะสมนะซึ่งส่วนของกำไรสะสมก็จะมีส่วนประกอบก็คือรายได้และก็ค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากการที่เราบอกว่าการลงทุนเท่ากับการจัดหาเงิน รวมทั้งการ ที่เราไปดำเนินการตรงนี้เนี่ยนะฮะ จะนำไปสู่ในเรื่องของสินทรัพย์ เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนะครับ แล้วก็มาแยกอีกว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนบวกกำไรสะสม แล้วก็จะมาแยกอีกว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนบวกรายได้ลบค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้เราไม่ได้พูดถึงกำไรสะสมที่ยกมาตอนต้นงวด เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปพูดถึงในเรื่องของงบ อีกงบหนึ่งนะครับซึ่งจะพูดถึงตอนท้ายๆนะครับ ที่ในการเขียนตรงนี้นี่ถ้าเราย้ายตรงค่าใช้จ่าย นะที่อยู่ทางขวามือสุดตัวนี้มาไว้ทางซ้ายก็จะได้สินทรัพย์บวกค่าใช้จ่ายเท่ากับหนี้สินบวกทุนบวกรายได้ อันนี้ควรจะต้องจำสมการตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าเป็นสมการพื้นฐานที่จะต้องใช้ตลอดไปนะครับในเรื่องของ บัญชีตรงนี้นะครับ